สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาเจอกับผักสดชื่นสดชื่นของเรานะคะ อันนี้เป็นคะน้าไดโนเคลค่ะ ปลูกไว้ในแปลงก็ จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าบ้าง ตัดทิ้งไปบ้างนะคะ ได้กินบ้าง ไม่ได้กินบ้าง แต่ถ้าปลูกใส่กระถางก็จะดีกว่านะคะ ปลูกใส่กระถางเนี่ย โรคและแมลงก็จะน้อยกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ ม่วง ทรงกลมรีรีนะคะ ทรงหลอดไฟเนาะ ต้นใหญ่มากนะคะ มีลูกหลอมแหลม นะ เขาเพิ่งเป็นนะคะ แต่ว่า เอ่อ เขาจับลูกเยอะแล้วนะคะ จับลูกเยอะมากแล้วทุกต้นเลย ดอก ร่วงแล้วจับลูกแล้วนะคะ จับลูกแล้ว ฝนฟ้าก็ครึ้มมาเลยนะคะ มืดขึ้นมืดขึ้นเลยค่ะ ข้างบนมะเขือนี่ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ปลูกแซมๆกันไป เดี๋ยวก็ได้กินนะคะ อันนี้แม่น้อยเก็บหลายรอบแล้วนะคะ กระเจี๊ยบ มีทั้งสีเขียว มีทั้งสีขาว อันนี้พันธุ์สีขาวนะจ๊ะ พันธุ์สีขาวเห็นไหม เขาก็จะเป็นฝักขาวๆเห็นไหมคะ ขอดูหน่อยจ้า นี่นะคะ สีเขียวก็จะเป็นฝักสีเขียวแบบนี้นะคะ เห็นไหม ปลูกตรงกลางแปลงของ มะเขือม่วงรีของเรานะคะ ลูกโตแล้วนะคะ นี่ลูกโตแล้ว ยังไม่ได้เก็บ ไม่รู้จะทำอะไรเบื่อเนาะ กินทุกวันก็เบื่อ นี่ขนาดออกไม่เยอะนะคะเนี่ย ยังกินแบบ ได้ พอสมควรเลยสำหรับครอบครัวเราสี่คนนะคะ นี่คืออีกหนึ่งแปลงค่ะ เป็นแปลงไซส์เล็กเห็นไหมคะ ก็มีน้องกระเจี๊ยบเหมือนเดิมค่ะ ขาดไม่ได้เลยกระเจี๊ยบเนี่ย ของชอบของครอบครัว กระเจี๊ยบ อันนี้ก็เป็น เอ่อ มะเขือม่วง ไม่รู้ว่ารีหรือยาวนะคะ ม่วงรีหรือม่วงยาวไม่รู้ เพราะว่าสองพันเนี่ย อืม แม่น้อยเพาะ ด้วยกันนะคะ บางที แยกไม่ออกว่าไหน รีอันไหนม่วงก็ปลูกไปปนกันไม่เป็นไรนะคะ ต้นนี้ก็อยู่ ล่างเพื่อนเลยก็เลยไม่โตนะ ไม่เป็นไรมีเยอะแยะ นี่ก็เป็นข่าในเข่งของเรานะคะ ข่าในเข่งเนี่ย ขุดกินง่ายนะ เขาขยายเขาก็จะขยายในเข่งเนาะ เวลาเราขุดเนี่ยยุงเยอะนะคะ เวลาเราขุดเนี่ย เราก็ขุด ในเข่งง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ เอ่อเขาเรียกโคเบตองฟูหมักจ้า มาไว้ตรงนี้อีกกระถางหนึ่งเนาะ เอาไว้ให้ทั่วเลยผักเราเนี่ย ไปตรงไหนก็ได้กินผักไม่ต้อง เที่ยว หาอยู่ นี่ก็เห็นไหมคะ สวยงามค่ะมะเขือ อ่า อันนี้เป็นคอนโด คอนโดอะไรคะ คอนโดเลี้ยงไส้เดือนค่ะ เราจะมี เอ่อพืช เราจะมีเศษอาหารของเรานะคะ ที่กินเหลือเศษผักเศษผลไม้ ใส่เข้าไปค่ะ อ่าชั้นแรกก็เป็นล้อรถนะคะล้อรถยนต์ ชั้นต่อมาก็เป็นเอ่อที่เราตัดออกนะคะ ส่วนที่เราตัดออกจากล้อรถที่มันเป็นแผ่นๆนะคะ ที่เราตัดจะทิ้งอ่ะ มันเยอะใช่ไหมแม่น้อยก็เลยเอามาเรียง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 กันเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ใบไม้ลงไปข้างล่างสุดใช่ไหมคะ แล้วก็ เติมเอ่อเศษผักเศษอาหารเศษเปลือกผลมงละไม้อะไรเงี้ยค่ะ ลงไปแล้วก็ นี่ ใส่ ขี้วัวนะคะ ใส่ปุ เอ่อ ขี้วัวขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็ใส่แล้วก็ใส่ดินนิดนึงแล้วก็ใส่สลับกันมาอย่างเงี้ยค่ะ เศษอาหารขี้วัวดินสลับกันมาเรื่อยๆ แล้วบนสุดก็เป็นขี้วัวนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเปิดให้โดนฝนหน่อยเนาะ จะได้ เขาจะได้ชื้นๆหน่อย อันนี้แม่น้อยเพิ่งใส่ขี้วัวค่ะ ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ นี่ นะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ มีเศษอะไรก็ทำไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ย อันนี้แม่น้อยจะไว้ปลูกนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลี้ยงไส้เดือนนะ อันนี้ก็ แต่ว่าก็ คล้ายกันค่ะ วิธีทำคล้ายกันก็คือ เอ่อ ล้อรถยนต์สองล้อนะคะ แล้วก็ใส่ใบไม้ไปด้านล่างสุด แล้วก็เติมดิน แล้วก็เศษอาหาร แล้วก็ เศษอาหารที่ไม่หมักนะคะ แล้วก็มีเศษอาหารที่หมักแล้วด้วยนะคะ ต้องการจุลินทรีย์ตรงนั้นเอามาใส่ แล้วก็ขี้วัว แล้วก็ดิน แล้วก็ใบไม้สด อะไรเงี้ยค่ะ มีอะไรก็สลับกันสลับกันใส่ลงไป แล้วก็หาถุงพลาสติกมาปิดปิดเอาไว้ แล้วก็หาอะไรมาคุมเอาไว้อีกทีหนึ่งป้องกันแดด ป้องกันลมอย่างเงี้ย แล้วเขาจะย่อยเร็วนะคะ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่น้อยก็สัก เอ่อ สิบห้ายี่สิบวันเนี่ยแม่น้อยก็จะมาขุดๆแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ ก็จะเขียวสดเลยค่ะ ไม่ต้องมาเที่ยวใส่ปุ๋ยอยู่นะคะ นี่ก็เป็น เอ่อ อะไรอะ มะระขี้นกนะ มะระขี้นก มันงอกเอง เขางอกเองนะคะเนี่ย อยู่บนผักโขม ผักโขมนี่อร่อยมากนะคะ เขางอกเองเหมือนกันผักโขมเนี่ย เขาแม่น้อยปล่อยให้เขาเป็น เอ่อ ปล่อยให้เขาเป็นเมล็ด เดี๋ยวจะเอาไปโรยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปโรย โอเค ฝนตกแล้วขอตัวนะคะ เข้าบ้าน ทำกับข้าวก่อนนะ วันหลังก็มาดูผักแม่น้อยกันอีก วันชวนปลูกผักกันนะคะ เวลาว่างๆ ดีกว่า นั่งดูทีวีเนาะ ปลูกผักก็ได้กิน เห็นไหมคะ หน้าบ้านเราเนี่ย มีที่นิดหน่อยก็ปลูกไปนะ ปรุง ปรุงดินให้ดีๆ ปรุง ปรุงดินให้อร่อย แล้วก็ปลูกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินละ ทยอยกันไปนะ ค่ะ โอเค ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ